ความหมายของคือการที่เราเป่าไฟในกองนี้นะครับให้มันลุกโชนชาติบาลได้ดีหลังจากนั้นก็จะมีเสียงเพลง นะครับเสียงเพลงนะครับเพลงเพลงก็จะมีว่า โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าตบมือด้วย สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน ถึงไม่มี ความทุกข์รักกันห่างด้วยกันสันกันมา รอบกองไฟ เพลงนี้เรา มีไฟไฟมีไฟไฟ ทุ่ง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  สู้ จัดแถวหน่อยสู้ จัดแถวหน่อย อ่ะในเมื่อข้าพเจ้าได้ออกมาแล้วข้าพเจ้าขออนุญาตแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งใส่หัวหน้าเผ่า คนไหนหัวหน้าเผ่า อันนี้บอกอ่าข้าพเจ้าขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง เอาหัวเราะได้ที่หลัง ข้าพเจ้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าในนามหัวหน้าเผ่า ข้าพเจ้าขออนุญาตแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่ง ข้าพเจ้ามีนามว่า เอา ส่วนลูกๆข้าพเจ้านั้น มีนามว่าครับ ลูกๆ วันนี้ ข้าพเจ้าดีใจมาก ฮะ มาเลย ระวังเหยียบไฟด้วยระวังเหยียบไฟด้วย ดูข้างนอกดูข้างนอก และแล้ว นางฟ้าก็ได้เดินมาถึงหัวหน้าเผ่า ไหนล่ะเห็นอยู่หัวหน้าเผ่า นางฟ้าก็ได้ส่งสายตาให้กับหัวหน้าเผ่าปิ๊ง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  พร้อมส่งจูบหนึ่งครั้งส่งจูบให้กับหัวหน้าเผ่า เมื่อนางฟ้าเดินมาถึงหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าก็ได้ส่งสายตาให้กับนางฟ้า พร้อมกับคิดในใจว่า นางฟ้านางฟ้าเดี๋ยวเราพอกันมือแรงเลยมือแรงเลยมือแรงเลย เราจะเจอกันที่ป่ามะม่วงหิมพานต์ แล้วนางฟ้าก็ได้จุดไฟให้กับหัวหน้าเผ่า นางฟ้าก็ยื่นไฟให้กับหัวหน้าเผ่า แต่สายตาเธอยังจ้องหัวหน้าเผ่า คิดในใจว่ามือแรกเซ็ตกูแท้เซ็ตกูแท้ เมื่อหัวหน้าเผ่าได้ไฟเรียบร้อยแล้วหัวหน้าเผ่าก็ได้ส่งไฟให้กับลูกๆนางฟ้าก็จะได้เดินให้เรายนต์โฉมอีกหนึ่งรอบตามจังหวะเสียงเพลงที่กำลังฮิตในช่วงนี้ นางฟ้าเดินให้ยนต์โฉมอีกหนึ่งรอบครับ โบกไม้โบกมือก่อนที่จะจากลา เออเอาเลย ชูไฟครับชูไฟครับบนฟ้าเออ เออ ซุมบ้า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 ซุมผีบ้าซุมผีบ้าซุมผีบ้า อ้าวเชลเลนซูลูเชเลน จุดไฟได้ณบัดนี้ ค่อยๆค่อยๆค่อยอืออือ แทงไฟเข้าไปแทงเข้าไป ติดแล้วดึงออกมาครับดึงออกมาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันติดเอง ดึงออกมาติดออกมาพอแล้ว อ่าแล้วก็วางด้วนฟืนตัวเองไว้ก่อน อ่าในเมื่อซูลูเล่นจุดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วซูลูก็จะวิ่งเฉลิมฉลองตามจังหวะเสียงเพลงอ้าวขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ้าวพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม อ้าวเลยฮะ แล้วซูลูก็หยิบด้วนฟืนของตัวเอง อ่าแล้วก็เดินตามแถวกันลงไป รอบไปลูก อ่า สิบสิบสิบแล้ว
การอาหารวัวไปแล้ว เหมือนหมอลำว่าก่อน
ครับสิวไปยุ่นสุดที่ว่า
มันมีดีตรงไหน
มันงาม งามทุกมอง
ดูตรงไหนว่างามโอ้ใช้สมองไหนคลิกเนี่ยคลิกคลิกหน่อยดิคลิกน่ะ คลิกหน่อย
งามทุกมองงามทุกมองที่ผมพยูน
มากลับบ้านกับแม่ได้แล้วเร็วๆอย่าให้แม่ต้องลงไม้ลงมือ
ขอยุกราบหนีไปเลย ห่วยว่าบ่ฟังบ่ได้นี่เจ้าฟังภาษาคนรู้เรื่องบ่
เร็วๆ เออ ได้เดี๋ยวมึงเจอกูอีพายุน ฆ่ามึงแน่
อ้าว
อ่าลือเพลงเก่งอ่ะ ลือเก่งมาที่ไหน
โคยมาทางนี้เร็ว
เอาอีหยังอีพ่อ
อาคอยโดนมนต์สะกดใจ
โอ
มามาเร็วๆ
้ ที่เกิดข่อยไปใส่อีพ่อ
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ไปแจ้งตำรวจให้มาดูศพของพยูน
ตำรวจตำรวจ มีคนตายค่ะมีคนตาย
มาจากอีตัวนี่เร็วไปคนตำรวจมึงจับวิพื้นดิ วิ่งทำไมอ่ะมึงอ่ะ โอ้
ศพอยู่ไสครับผม
ตาไม่มองเหรอคุณตำรวจมันนอนอยู่นั่นอ่ะ
เออพอดีพอเห็นครับ
มองดีๆหน่อย
เป็นเป็นหยังตายครับ เป็นอะไรตาย
กูสั่นไปทั้งตัวแล้วกูหนาว
เป็นอะไรตายผมถาม
เขาไม่ได้ตายเขาแค่สรุปจับเขาไปเข้าคุกหน่อยครับ
ครับ
ไปไปสู
และต่อจากนี้ พายูนก็ได้เข้าคุกไป
ละครเรื่องนี้ได้จบ